เป็นห้าโลพวกลำหูเป็นแม่สิบโลลำหู
ลดไป หกเจ็ดโลเนี่ยเจ้า
พอลดขนาดนี้ ไอ้อันผ่าผู้เป็นเนี่ยเอาหุ่นเนี่ยครูแมวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอาหุ่นเนี่ยครูแมวอะไร
ยังติดตามว่าละกินอ่ะ
เงี้ยพูดอ่ะ
แต่มันกินตะกร้ากิน
แมวทำอย่าง
ซาลาเปากินไป
เจ้า ได้กะน่ะสปะสปาน่ะ
ใช่ได้กำไรอย่าง ไม่ได้กำไรอย่างน้ำมันแปลงมันไปลูกเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
มันเป็นหกสิบคุณไปไหวอย่าง
มันบอกว่าใครได้ไหนใครได้กันนั่นน่ะ ใช้ขนาดมือว่ะ
สิบไหวละ
หน้าจอสองนี่จอสี่โค้ง
เดี๋ยวไอ้อย่างก็แป้งหมไข่ก็ได้ที่มีกำไรต้อง
แก้ว สี่ร้อยแปดสิบ
แป้งปลาเสาเบลอเปิ่นไปซื้อซิปมาใส่เตียวเขายังแป้งเดียวเนี่ยเปิ่นไปอีแต๋ว
ก็ไว้อย่างนักหาของกินเขาของกินนักหากำกำไฮอ่ะ
มาเอาซิปราคาเก่า กูปุ๊ดคืนเนี่ย
งานได้ที่สำคัญโคตร
เอาอีแต๋วไข่โหยแต๋ว
มันมีสามสามศูนย์ศูนย์ศูนย์และสามสามหนึ่งห้า
แกงเฮ็ดเนาะสมัยใจกิโลสี่สิบห้า